こんにちはสวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Nano Lovely TV นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง 30 fact about me นะคะ หรือว่า 30 fact about Nano นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น 30 ความจริงนะคะของ Nano นะคะ ก็จริงๆอ่ะเราก็เขียนไว้แล้วแหละคำตอบอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ก็ถ้าเราแบบไม่ได้มองกล้องก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะเราอาจจะดูจากในสมุดเนาะ ใช่นะคะ เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ก็ชื่อเล่นชื่อนาโนนะคะ ชื่อจริงพัชระนะคะ นามสกุล Sarutirat วรกุลค่ะ สองนะคะ ข้อ2นะคะ เกิดวันที่8นะคะ เดือน11ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี2551ค่ะ หรือปี2551นั่นเองค่ะ ก็มาที่ข้อ3นะคะ เกิดราศีตุลนะคะ4ก็คือน้ำหนักส่วนสูงหนัก30นะคะ สูง144ค่ะ นี่สูง144แล้วนะทุกคน ข้อ6นะคะข้อ5ก่อน <laughs> ขอโทษค่ะ ข้อ5นะคะ สีที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีพาสเทลนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าทุกคนเห็นแบบผมไม่ค่อยอยู่กับที่หรือว่าจะอะไรสะบัดออกอะไรนี่ก็คือแบบร้อนนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วด้วย อะไรวะ เมื่อกี้นะคะ ก็เพิ่งออกกำลังกายมานะคะ ก็มาอัดคลิปเลยอะไรแบบนี้มันก็ นะคะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ปรับกล้องนิดนึง โอเคได้แล้วมาที่ข้อ6กันเลยนะคะ สิ่งที่แพ้นะคะ ก็คือแพ้แดดนะคะ เพราะเวลาเราโดนแดดเยอะๆแล้วเนี่ย สิวก็จะขึ้นเต็มหน้าแบบสิวบ้างเม็ดบ้างอะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือใช้ฟิลเตอร์ปิดนะ แต่ถ้าไม่มีก็คือแบบ ก็ประมาณนั้นแหละ แบบที่เพื่อนๆเห็นนะคะใน ชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะที่จะมาดูคลิปเราก็ สิ่งที่เห็นนะคะ มาดูที่การ์ตูนที่ชอบกันดีกว่านะคะ เอ้ยเราข้ามข้อนี้นะ ไม่เป็นไรค่ะไปที่ข้อ7นะคะการ์ตูนที่ชอบนะคะ ก็คือเรื่องโคนันนะคะ กับวิงคลับค่ะ โคนันก็จะเป็นแบบแนวหนังสืออะไรแบบนี้ก็ชอบมาอะไรแนวนี้นะคะ แบบ แล้วก็เก็บมาคิดเองว่าเฮ้ย มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันจะเกิดอะไรแบบนี้กับเราหรือเปล่า มันเป็นความระแวง เป็นความระมัดระวังตัวมากขึ้นทุกคน มันก็ดีนะทำให้เราระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือวิงคลับนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเวทมนต์ ใช่ ก็ชอบแนวนี้เหมือนกันนะคะ นั้นก็รู้สึกแบบสนุกดีที่สำคัญคือเขาแต่งตัวไงเขาชอบเป็นคนที่ชอบดูการแต่งตัวคนอะไรแบบนี้มันสนุกนะ เวลาดูรายการเนี่ยก็จะชอบดูแบบ เขาเรียกอะไร เป็นคนแบบอะไร ถ้าเป็นละครก็จะชอบดูซีนที่เขาทำอาหารนะรู้สึกว่ามันแบบดูธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มาที่ข้อ 8 นะคะ เป็นงานอดิเรกของเรานะคะ งานอดิเรกก็จะเป็นแบบพวกดูหนังเล่นเกม เล่นโทรศัพท์นะคะ ฟังเพลงแล้วก็เต้นนะคะ เป็นแบบการ exercise นะคะ อุ๊ย มีพูดภาษาอังกฤษอ่ะเก่งจังเลย ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ตัวเรา ค่ะต่อไปข้อ 9 นะคะ อาหารที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นไข่พะโล้ข้าวผัด แล้วก็เกี๊ยวขนมปังใช่ไหม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ผัดหอยลายค่ะ อร่อยมากคือ the best เลยจริงๆ แต่ว่าถ้าสิ่งที่เราทำเองแบบทำเองได้นะคะ ก็จะเป็นไข่คนหรือว่าจะเป็นแบบ ไข่ผัดอะไรประมาณนี้นะคะ อร่อย เราจะบอกว่าเราทำอร่อยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นข้อ 10 นะคะ อาหารที่ไม่ชอบนะคะ อาหารที่มีผักเยอะๆ แต่เราจะเลือกกินผักนะ อย่างเช่นแบบผักกาดกระหล่ำหอมแดง หอมใหญ่ กระเทียม <laughs> กระเทียมเป็นคนที่ส่วนใหญ่ เป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่คนเขาไม่กินกัน แต่เรากินนะ รู้สึกว่ามันแบบอร่อยอะ กระเทียมมันอร่อยอะสำหรับเรานะ นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกที่เป็นอาหารที่เผ็ดมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ อาหารทะเลเช่นแบบปลาหมึกอะไรแบบนี้เราจะไม่กินนะคะ ก็ต่อมาที่ผลไม้ที่ชอบนะคะ ผลไม้ที่ชอบก็จะเป็นเงาะ ส้ม แอปเปิลแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่เนี่ยชอบที่มันแบบสตรอเบอรี่หวานๆอะที่ไม่ใช่แบบสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆอะทุกคนเข้าใจ feel ปะคือมันหวานแล้วมันก็แบบอร่อยอะ ต่อไปนะคะก็มากันที่ข้อ 11 เลยนะคะ ข้อ 11 ก็จะเป็นผลไม้ที่ เอ้ย ผลไม้ที่ไม่ชอบ ใช่ใช่ใช่ <laughs> ขอโทษค่ะอ่านผิดอ่านผิด ผลไม้ที่ไม่ชอบนะคะ ก็จะเป็นผลไม้ที่มีเม็ดเยอะๆนะคะ แล้วก็ทุเรียนอย่างเงี้ย ทุเรียนก็ไม่ชอบ เพราะว่ากลิ่นมันแรงแล้วเราไม่ชอบอะไรที่กลิ่นแรงๆนะคะ ข้อต่อไปก็จะเป็นข้อ 14 นะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ชอบนะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่า the best ของเราก็คือ ชานมไข่มุกค่ะทุกคน คือ the best มากเราเป็นแบบสาวกชานมไข่มุกอะทุกคน แล้วก็เป็นอีกอันหนึงก็คือน้ำสตรอเบอรี่นะคะ ก็อร่อยจริงๆ ต่อไปเป็นศิลปินที่ชอบนะคะ ทุกคนก็จะเห็น list เราแบบ <laughs> เยอะมากค่ะ ศิลปินที่ชอบก็จะเยอะนิดนึงนะ ก็แบบถ้าค่าย GMM ทางค่ายเลยนะคะ วง Blackpink Blackpink เนี่ยเราชอบจีซูมากที่สุดนะคะ วง BNK48 นะคะ รุ่นหนึ่งก็จะชอบเป็น ใครอ๋อ เจนิส ลืมชื่อแล้วล่าสุด รุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะชอบเจนิสนะคะ รุ่นสองเนี่ย เราจะชอบเป็นจีจี้นะคะ ส่วนรุ่นสามก็ เป็น จีจี้เหมือนกันนะคะ เป็นจีจี้รุ่น3กับจีจี้รุ่น2นะคะ ก็ชอบเหมือนกันเลย แล้วก็จะเป็นคู่วายนะคะ นักแสดงซีรีส์วายทุกคู่เลยเนาะ ที่เรารู้จักนะวงเล็บไว้ว่าที่เรารู้จักนะคะ แล้วก็จะเป็นวง 4EVE วง CGM48 นะคะ ก็จะคามิปาริมะนั่นเอง แล้วก็ CM Cafe ด้วยนะคะ SY 51นะคะ แล้วก็ยาย่ารัสยานะคะ RI 4EVE นะคะ ใน 4EVE อะถ้าชอบมากสุดคือพี่ไมค์แต่ RI เมื่อก่อนเป็นนักแสดงเนี่ยก็ชอบ RI เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นวงซิซี่ค่ะ ก็จะเป็นวงซิซี่นะคะ ในวงซิซี่เนี่ยเราก็จะชอบพี่เจนมากที่สุดนะคะ ก็คือเจนรามิดานั่นเอง ส่วนคนอื่นๆก็ชอบเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าชอบมากสุดคือพี่เจน พี่เจนคือสวยมากอะ แล้วก็มีพี่มุกวรณิตด้วยนะ ใช่ พี่มุกวรณิตไม่ได้อยู่ใน วงเซซี่เซซี่ว่าวงซิซี่นะคะ พี่มุกวรณิตเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน นักแสดงหนึ่งในค่ายของ GMM นะคะ แนวเพลงที่ชอบนะคะ เป็นเพลงเร็ว เพลงทำนองสนุกนะคะ แล้วก็เป็นเพลงแบบ girl group นะคะ เช่นแบบ BNK48 อะไรประมาณนี้เนาะ แบบเกี่ยวความรักก็ชอบนะคะ ใส่เสื้อผ้านะคะ ข้อไหนแล้วเนี่ย ข้อ16นะคะ ใส่เสื้อไซส์ S S S แล้วก็ M นะคะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใส่ S S จะใส่ได้ไหมนะ แต่ว่าที่ใส่แน่ๆคือ S นะคะ ไม่ใช่ XS นะทุกคน S นะคะ แต่ที่น่าจะใส่ไม่ได้ตอนนี้ก็น่าจะเป็น SS แหละ SS น่าจะใส่ไม่ได้แล้ว ตัดออกค่ะ ค่ะมาที่ข้อต่อไปนะคะเป็นข้อ17นะคะ รองเท้าเบอร์ ที่ใส่ใช่ไหมรองเท้าเบอร์ที่ใส่ก็เป็นเบอร์38นะคะ กางเกงนะคะก็จะเป็นไซส์เอวแบบเอว22ถึง24นะคะ หรือ23ช่วงประมาณนั้นแหละ ใช่ ก็ต่อไปนะคะ ข้อ19นะคะ หนังที่ชอบมากที่สุด โอ้โหจิ้มตา หนังที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องคลื่นชีวิตนะคะ ที่ยาย่าเล่นเป็นนางเอกนะคะ แล้วก็พระเอกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหมากปริญนะคะ ซีรีส์วายที่ชอบมากที่สุด แบบมากมากมากถึงมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องด้ายแดงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องคั่นกูนะคะ หรือว่าเรื่องเพราะเราคู่กันนั่นเองค่ะ Together the Series นั่นเองค่ะ I love พี่ไบรท์ พี่วิน บอกเลยว่าเรารักคนไม่ผิดจริงๆในสองคนนี้ ต่อไปนะคะ ไปที่ข้อ 22 นะคะ ของสะสมของเรานะคะ ก็จะเป็น ของที่ เป็นเกี่ยวกับดาราหรือศิลปินที่เราชอบนะคะ ก็จะเก็บรูปไว้นะคะ แล้วก็เช่นแบบของซีรีส์วายด้วยอย่างที่เราเคยรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วแล้วหรือคลิปที่แล้วสักคลิปหนึ่งนี่แหละ ก็เป็นคลิปที่ต่อจาก คลิปก่อน vlog นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นของอันนี้เป็นของที่เราเพิ่มมาก็คือเป็นของสะสมเกี่ยวกับอนิเมะนะคะ ก็คือเรื่องอะไรวะ ดาบพิฆาตอสูรนะคะ ค่ะก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อมาเหมือนกันนะทุกคน นี่นะคะ อันนี้มาโชว์ด้วย เพราะว่าคลิปที่แล้วเราไม่ได้นั่นนะคะนั่นในดาบพิฆาตอสูรนะคะ ตัวที่ชอบมากที่สุด แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็ต้องเป็นเนซึโกะสิคะใจชอบตัวไหนได้ล่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาอัดเพิ่มอีก part หนึ่งไม่ใช่ part สิมันเป็นช่วงหนึ่งนะคะ ที่ต่อมาจากเมื่อกี้เนาะคือตอนแรกอะเราถ่ายไปแล้ว แล้วเราก็พูดไปเยอะมากๆนะคะ ซึ่งคลิปมันหายค่ะทุกคน คือตอนนั้นเรากำลังจะเอาไปตัดต่อใช่ป่ะแล้วอยู่ดีก็เฮ้ยทำไมคลิปมันมีแค่2คลิปอะแล้วอีกคลิปหนึ่งที่เราถ่ายไปเมื่อกี้มันหายไปไหน สรุปคือทุกคนมันหายไปเว้ย แล้วคือแบบ oh my god ฉันต้องอัดใหม่อะ แล้วคือพูดไปเยอะมากแล้วเมื่อกี้พูดอะไรไปบ้าง โอเคค่ะ เราจะมาพูดใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ ก็ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ก็คือข้อสุดท้ายว่าจัน ข้อต่อไปนะ <laughs> พูดไม่เป็นภาษาแล้วอะ เอาใหม่ค่ะ คัต ไม่มีคัตหรอก ค่ะ ก็ข้อต่อไปนะคะ วิชาที่ชอบก็จะเป็นวิชาคณิตนะคะ ไม่ชอบวิชา ที่ต้องจำมากๆนะคะ ใช่ ต่อไปก็จะเป็นอาหารที่ชอบนะคะ ชอบอาหารประเทศไทยและญี่ปุ่นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้น่าเป็นข้อ25แล้วปะ ข้อ25ค่ะ ก็ความฝันนะคะก็คือ อยากเป็น girl group นะคะ ถ้าเป็นได้ก็จะดีมาก แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ก็ได้เนาะ อิสระดี ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่26นะคะ อยากไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ เกาหลี แล้วก็นิวซีแลนด์นะคะ มาที่ข้อ27นะคะ ชอบสัตว์ก็คือแมวนะคะ หรือว่าสัตว์อะไรก็ได้ที่มันน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็หมาเนี่ยจะชอบหมาพันธุ์ปอมปอมนะคะ ปอมปอมปาลิเนียนนะคะ หรือไม่ก็พันธุ์ชิวาวาก็ได้นะคะ ไม่ชอบสัตว์ที่มีพิษสัตว์เลยค่ะ แล้วก็หมาที่เป็นแบบหมาดุแบบ หมาพันธุ์บางแก้วอะไรประมาณนี้แบบ หมาอะไรสักอย่างหนึ่งอีกพันธุ์หนึ่งอ่ะที่มันจะดุมากๆเหมือนกันนะคะ ก็ ข้ามมันไปค่ะ ต่อมาเนี่ยค่ะเป็นข้อที่28นะคะคำพูดติดปากก็จะเป็นคำอะไรก็ตามนะคะ ข้างหน้าแล้วก็จะตรงท้ายด้วยคำว่าแม่นะคะ เช่น ดีมากแม่อะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะก็จะเป็นอวัยวะที่ชอบนะคะ ก็จะชอบฟันตานะคะ แล้วก็ปากค่ะ ขอโทษค่ะ ก็จะเป็นขาอ่อนนะคะ ก็คือฟันเนี่ยชอบเพราะว่ามันมีเขี้ยวนะทุกคนดูสิ เนี่ยทุกคนเวลายิ้มแล้วมันจะมีเขี้ยวใช่ปะเวลาเรายิ้มก็จะยิ้มแบบ ประมาณนี้นะคะ เวลาลง IG เนาะ แล้วก็ดวงตาของเรานะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันแบบ ฮี ตาเรามันสวยว่ะ ทุกคนเรามาจ้องตากับฉันลองดูนะ เขินตัวเองว้าว ทุกคน กล้องล้มเลย เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะเราแค่ชมตัวเองว่าเราแค่บอกว่าเราเขินตัวเองเฉยๆ Oh my god, oh my god, oh my god. โอเคค่ะ ข้ามไปค่ะ ข้อที่เท่าไหร่ละ28ปะ โอเค 28หรือ29 29สิมันจะ28ได้ไงล่ะ แล้วก็จะเป็นปากใช่ไหมคะก็รูปปากแล้วสวยนะคะ ดูสิ ก็จะดีนะคะเป็นปากที่แบบแซ่บ ก็เป็นขาอ่อนนะคะที่ชอบอีกอย่างนึงก็คือขาอ่อนเรามีความรู้สึกว่าขาอ่อนเรามันใหญ่ใช่ป่ะเพราะว่าส่วนอื่นเรามันดูเล็กไปหมดเลยเช่นแบบมืออย่างเงี้ยก็เล็กอะในกล้องอาจจะดูใหญ่นะแต่ว่ามันความจริงมันเล็กมากๆนะคะทุกคนเนี่ยข้อมือตรงเนี้ยเล็กแขนก็เล็กนะทุกคน แล้วคือทุกส่วนเราเล็กหมดเลยยกเว้นขาอ่อนนะคะที่เรามีความรู้สึกว่ามันใหญ่อะ แต่มันอาจจะไม่ใหญ่สำหรับหลายคนก็ได้นะคะ มาที่ข้อสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะก็มาที่ข้อสุดท้ายนะคะ Fighting ค่ะทุกคนอีกไม่นานนะคะก็ จะ ครบแล้วนะคะอีกไม่นาน อีกแป๊บเดียวค่ะก็ครบแล้วนะคะอันนี้นะคะก็เป็นข้อสุดท้ายมั้งข้อ30นะคะ สิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะก็จะมีแบบ กี่ข้อไม่รู้นะคะเป็นข้อย่อยนะคะอย่างข้อแรกนะคะไปตึก GMM Grammy นะคะ2ก็คือเจอดาราศิลปินที่เราชอบ3นะคะได้เป็นไอดอลนะคะ4ได้อยู่ในวงการบันเทิงอะไรก็ได้หรือว่าไม่อยู่ก็ได้ค่ะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ3 4แล้วนี่แล้วจะมา3อะไรอีกอะ <laughs> งงเด้ ต่อไปนะคะก็เป็น5นะคะก็คือซื้อของที่ตัวเองอยากได้นะคะ6ซื้อเกม The Sims นะคะ The Sims 4นะคะแล้วก็ซื้อภาคเสริมของ The Sims นะคะอันนี้ก็รวมด้วยนะแล้วก็เป็นแบบมอดต่างๆนะคะแล้วก็ซื้อเกม Minecraft ด้วยนะคะก็เป็นซื้อเกมที่อยากเล่นที่มันต้องใช้ตังค์อะทุกคนแต่ไม่มีตังค์ซื้ออะจบไหม ไม่จบทำไมไม่จบอะทำไม ข้ามไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะข้อที่เท่าไหร่แล้วอะ ข้อที่ 7 ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่เลย ได้ซื้อบ้านแล้วก็รถนะคะ ถึงแม้จะขับไม่เป็นก็ซื้อไว้เถอะ ไม่คนหนีไม่ได้ มาในข้อที่ 8 นะคะ ได้ไปประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็นิวซีแลนด์นะคะ นั่นแหละก็คือความฝันที่อยากไปนิวซีแลนด์เพราะว่าอยากไปสัมผัสหน้าหนาว ของญี่ปุ่นก็จะอยากไปเพราะว่า อยากไปย่านฮาราจูกุนะคะ แล้วก็ไปที่โตเกียวนะคะ โตเกียวดิสนีย์นะคะ แล้วก็ไปที่ไอตรงโตเกียวของเมืองหลวงของญี่ปุ่นอะ ใช่อยากไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ต่อเป็นประเทศเกาหลีใช่ไหมแล้วก็อยากไปเมืองกรุงโซลนะคะย่านกรุงโซลหรือเขาเรียกอะไรสักอย่างที่เป็นกรุงโซลนี่แหละแล้วก็อยากไปนะคะ เพราะว่า เกาหลีเป็นที่ที่ถ่ายรูปสวยมากนะคะทุกคน สวยจริงๆ ถึงแม้ว่าเราไม่เคยไปแต่เราเคยเห็นรูปแบบ ดาราศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปอะไรประมาณนี้เนาะก็สวยจริงๆนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีแค่นี้เนาะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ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  สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือกดกระดิ่งข้างปุ่ม subscribe นั่นเองค่ะ กดกระดิ่งนะคะ ก็กดได้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยค่ะ ที่หัวใจด้วยนะคะอ้าวเขิน นะคะก็ ขอให้ทุกคนชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น 30 flop 30 30 flag อะไรคัดค่ะ 30 flag about me นะคะ ที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ในสิ่งที่ทุกคนยังไม่รู้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์เยอะๆเลยเนาะ กดแชร์ด้วยก็ดีนะคะ บ๊ายบายก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ